กรรมตามสนอง เด็กชายวัยสิบขวบ ไปเล่นที่สวนและได้พบกับกบตัวหนึ่ง ด้วยความซนของเด็กเจ้าเด็กน้อยจึงจับกบตัวนั้นมา เพื่อเล่นผ่าตัด เจ้ากบที่น่าสงสาร ได้รับบาดแผล มันคงจะเจ็บปวดมาก วันเวลาผ่านไป เขาได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มวัย วันหนึ่งเขาพบว่าตัวเองมีเนื้องอกที่หน้าอก เขาได้เข้ารับการผ่าตัด เขาเจ็บปวดมาก ต่อมา เขามีอาการปวดท้องอย่างหนัก ปรากฏว่าเขาเป็นไส้ติ่งอักเสบ ต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน เขามีแผลผ่าตัดที่หน้าท้องเพิ่มมาอีกแห่ง ชายหนุ่มนอนอยู่ในโรงพยาบาล และคิดกับตัวเองว่า มันคงเป็นผลกรรมจากที่เราเคยไปผ่าท้องเจ้ากบตัวนั้นกระมัง ผลกรรมมันถึงได้ตามมาสนองให้เราต้องได้รับความเจ็บปวด และโดนผ่าเหมือนเหมือนกัน ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นคืนสนองสินะ ฉันขอโทษนะกบน้อยฉันรู้สึกผิดจริงๆ ชายหนุ่มรู้สึกผิดบาปอยู่ในใจ